คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงท้ายนี้นะคะมีโครงการดีๆมาฝากกันค่ะกับโครงการคุณสู้เราช่วยเฟส 2นะคะที่ขยายสิทธิ์และเวลาลงทะเบียนไปจนถึง 30 กันยายนนี้ค่ะด้านนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ค่ะสานต่อโครงการคุณสู้เราช่วยเฟส 2ค่ะเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางโดยเพิ่มคุณสมบัติให้เข้าถึงโครงการได้ครอบคลุมยิ่งขึ้นและขยายเวลาลงทะเบียนค่ะไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้หลังจากที่เฟสแรกนะคะมีผู้เข้าร่วมแล้วกว่า 97,000 บัญชีด้วยกันค่ะโดยโครงการนี้นะคะเปิดให้ลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 5 ล้านบาทและทำสัญญาค่ะก่อนวันที่ 1 มกราคม 67 สามารถเข้าร่วมได้นะคะหากเป็นลูกหนี้ที่ไม่ค้างชำระหรือค้างชำระเนี่ยไม่เกิน 30 วันรวมไปถึงลูกหนี้ที่เคยปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่ 1 มกราคม 65 หรือมีหนี้ค้างเกิน 365 วันข้อมูลณ 31 ตุลาคม 67 ค่ะโดยผู้เข้าร่วมต้องไม่มีการก่อหนี้ใหม่ใน 12 เดือนแรกยกเว้นกรณีจำเป็นนะคะเช่นการซ่อมบ้านจากเหตุภัยพิบัติหรือกู้เพื่อการฟื้นฟูที่จำเป็นค่ะหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจนะคะก็สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ 3 ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ www.bot.or.th/คุณสู้ หรือทางแอป GHB All Gen และแอป GHB All Befriend ค่ะและสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ธอส.ทั่วประเทศหรือหมายเลข 026459000 หรือผ่านทาง Facebook ธอส.ได้เลยค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นมาตรการสำคัญค่ะในการช่วยลดภาระหนี้และเพิ่มโอกาสให้ประชาชนนะคะก้าวผ่านความยากลำบากได้อย่างมั่นคงซึ่งรัฐบาลก็พร้อมยืนเคียงข้างประชาชนทุกกลุ่มและจะเดินหน้าผลักดันมาตรการช่วยเหลือทางการเงินอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจว่าทุกครอบครัวไทยจะมีที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ